ชีวิตเดิมๆ อาหารเดิมๆ ความหวังเดิมๆ เบื่อ อยากเปลี่ยน
เธอไปทำอะไรมา ทำไมหน้าเธอดูสว่างสดใสจังเลย
นั่นสิ บอกเราบ้างสิ
โครงการมัชฌิมธรรมทายาทหญิง รุ่นที่ ยี่สิบ เนียบ เฉียบ เป๊ะ ลืม สมัครได้แล้ววันนี้ ทุกวันอาทิตย์ที่เสาคิว ยี่สิบสอง สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย หรือสอบถามได้ที่กองบริหารงานอาสาสมัคร สำนักสัทธาภิบาล โทร ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หก สาม ห้า ห้า เจ็ด อบรมระหว่างวันที่ เจ็ด เมษายน ถึง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชีวิตเรา เปลี่ยน ให้ดีขึ้นได้